พบกันอีกแล้วครับพี่น้องทุกท่านนะฮะ อุกฤษฏ์ ทรัพย์มีสวัสดีครับผมนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้ หยุดงานประจำนะครับ ก็มาดูต้นไม้ที่เลี้ยงไว้ นะครับ คือพอดีว่ามี มะพร้าว นะครับ อยู่ต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็เคยแบ่งปันไปนานมากแล้วนะฮะ มาอยู่กับผมนี่ก็ หนึ่งปีได้แล้วนะครับ หนึ่งปี โดยประมาณ พอได้มาก็ <coughs> จับย้ายลง ปลูกในกระถาง แต่ด้วยระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมาผมสังเกตการเปลี่ยนแปลงของเขาเนี่ย นะครับ ไม่ค่อยเจริญเติบโตเท่าที่ควร นะครับ ใบก็ออกจะ เหลืองๆ ขาดสารอาหารหรือเปล่า <laughs> ผมก็ใส่ปุ๋ยอยู่นะ ก็เป็นในแนวปุ๋ยคอกนะครับ แนวปุ๋ยคอก ก็เลี้ยงในกระถางไว้ คือ มะพร้าวตัวนี้เป็นมะพร้าวสามหน่อ นะครับ เป็นมะพร้าวสามหน่อ ก็ปลูกลงกระถาง กระถางปูนดินเผานี่แหละนะครับ อืม จะประมาณนี้ นะครับ มุมนี้ก็จะ ย้อนย้อนแสงนิดนึงนะครับผม อ่า ประมาณนี้ คือโคนของเขาเนี่ยก็ ยังไม่ เติบโต ใหญ่โตโอฬารสักเท่าไหร่ ก็ปลูกลงในแนวแบบทั้งกะลาไว้นะครับ เปลือกมะพร้าวผมก็ยังไม่ได้ นำออก ปลูกลง กระถางดินเผาแบบนี้ นะครับ นี่ฮะ แล้วก็มีอยู่ ต้นหนึ่งซึ่ง ด้วยระยะเวลาที่ผ่านมาก็โอ้โหดูเป็น แคะแกรนไปเลยนะฮะ ก็คือยอดนี้เนี่ย ยอดนี้มียอดน้อง ใหม่โผล่ออกมานิดหนึ่ง เดี๋ยววันนี้ก็จะลอง เปลี่ยนดินดูดีกว่า แล้วก็ดูระบบรากของเขาด้วย เพราะจากที่ บอกไว้เบื้องต้นนะครับ ว่าคือ เจริญเติบโตค่อนข้างช้านิดหนึ่ง เดี๋ยวลองดู ลองรื้อดินดูระบบรากของเขา ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ พี่น้องทุกท่าน และแล้วก็เป็นจริงอย่างที่คาดการไว้นะครับ นั่นก็คือระบบรากเขา เดินไม่ค่อยสมบูรณ์ ทำไมผมต้องบอกว่า เดินไม่สมบูรณ์นะฮะ สังเกตบริเวณตรงจุดก้นหอยตรงนี้นะฮะ คือ ระบบรากเขายัง อยู่ในทรงเดิมกับภาชนะเดิมที่ ได้มานะครับ ตอนนั้น นะครับ อยู่ใน เข่งไม้ไผ่ใบเล็กๆนะครับ ตอนผมนำลงปลูกผมก็ไม่ได้ตัดรากเขาออก นะฮะก็ปลูกลงใน กระถางดินเผาใบนี้เลย นะครับ ซึ่ง ดินก็มีความร่วนซุยดี นะครับ แต่ว่า ผมก็ยังแปลกใจนะว่ารากทำไมไม่เดินนะครับ อยู่กับผมมาก็นานนานนะฮะหนึ่งปีก็มี รากใหม่ออกมานะครับหนึ่งเส้นก็คือ จุดนี้ กำลังแทงออกจากเปลือกมะพร้าว นะที่ผมเอาขุยมะพร้าวโปะรอบๆไว้เพื่อเพิ่มความชื้น เดี๋ยววันนี้จะลอง เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ลองตัดรากเขา ใช้คำว่าลองเลยนะ ลอง ลองรอลิงเลยแหละตัดราก แล้วก็ ปลูกใหม่ดูซิ ว่าจะเป็นยังไง จะตายไหม จะรอดหรือร่วง เดี๋ยวลองทำกันดูนะครับผม หลังจากตัดรากนะครับออกไป สองถึงสาม เส้น นะครับขุยมะพร้าว รอบ กะลา นะครับผมก็ได้ทำการแกะออก นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็ เป็นแบบนี้ฮะ รากก็มีหลายเส้นอยู่เหมือนกัน นะครับ นี่ วิธีการทำความสะอาดนะครับกะลา ผมก็ใช้ นะครับวัสดุไม่มีคมนะครับค่อยๆขูดออก นะครับ ไอ้ขุยมะพร้าวเปื่อยๆผมก็ใช้ เนี่ยแหละครับ ด้ามช้อนนะครับค่อยๆขูดออกแบบนี้ นะครับ ด้านล่างก็ตูดแหลมจะ ลูกกะลาเล็กนิดนึง นะเส้นผ่านศูนย์กลางก็ ประมาณ สองนิ้วได้ โดยประมาณนะครับ ลูกเล็กๆ เท่ากำมือนี่แหละ นะฮะ เดี๋ยวจะนำลง ปลูกในกระถางใบใหม่ นะครับ ตุ้มดินนี้ผมก็พยายามไม่ให้เขาแตกนะครับ กระถางใบนู้น ที่หมายตาไว้พลาสติก นะครับ ใบเล็กๆนั่นแหละ นะครับ เดี๋ยวจะนำลงกระถางใบนั้น ยกเลิก กระถางใบนี้ เดี๋ยวนำลงกระถางต่อไป นะครับผม ครับผมทำการนำลงกระถาง ใบใหม่เสร็จเป็นที่เรียบร้อย นะครับ ก็ทำความสะอาดรากไว้แล้ว ทีนี้ผมจะ เปรียบเทียบให้ดูนะครับ ระหว่างกะลา กับ กระป๋อง กาแฟนะครับ เทียบกัน ลูกเล็กนะฮะกะลาจิตหนึ่งเท่ากำปั้นนะ ความสูงก็ ยกลอยขึ้นมาประมาณ กระป๋องกาแฟเมื่อสักครู่นะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว <laughs> นะครับ ผมก็เลย ทำการ กรีดกาบเปิดลำต้นเขาซะเลย เอาออกไปหลาย กระการหลายกิ่งอยู่เหมือนกัน นะฮะ อันนี้ใบเก่าเขาก็ เริ่มเหี่ยว นะครับ ก็ทำการ กรีดกาบ นะครับ เปิดยอด การเปิดยอดของผมนี่ก็มีหลายแบบนะครับ ทั้ง เหลือไว้นะครับ เยื่อเหลือไว้นิดนึงประคอง ยอดใหม่ นะครับ อันนี้ก็ เหลือ นะเพื่อประคองยอด ส่วน ต้นนี้ นะผมเอาออกหมดเลย นะครับ พอดีมี ยอดน้อง นะครับ มียอดน้องแหลมๆขึ้นมานะครับ ผมก็เลย ทดลองนะครับ เปิดสุด โดยให้ก้านข้างหลังนี้นะครับ เป็นตัวประคอง น้อง ล่าสุดของเขา ก็เดี๋ยวในลำดับต่อไปผมก็จะใช้ นี่แหละครับ ขุยมะพร้าว อันเดิมของเขานี่แหละที่แกะออก นะครับ นำ มาใส่ให้รอบ รอบรากบริเวณนี้นะครับ มีรากใหม่ออกมาหนึ่งเส้นตรงนี้ นะครับ กับอีกเส้นหนึ่งตรงนี้ สำหรับโคนนี้ มีรากอยู่สองเส้น ส่วนรากเขาจะรอบไม่รอบ อันนั้นผมไม่ซีเรียสนะผม ต้องการให้เขา มีชีวิตรอดมากกว่าเจริญเติบโต ไปกว่านี้ในภายหน้า ต้นจะโตต้นจะใหญ่แค่ไหน อยู่ที่ฟอร์มทรงของเขานี่แหละ นะครับ จุดประสงค์คือต้องการให้เขา มีชีวิตรอดนะครับ เสียดาย นะครับ นานๆจะได้มาสักต้นหนึ่ง นะครับ สามหน่อมีอยู่ต้นเดียว นะครับผม ใส่ ขุยมะพร้าว แล้วก็จะใช้ผ้า หุ้มตรงนี้ เลี้ยงกันในลำดับต่อไป ทั้งหมดนะครับก็คือเป็นเรื่องราวที่ ได้ศึกษาเรียนรู้ลงมือทำว่าด้วยเรื่องของ มะพร้าวบอนไซนะครับพี่น้องทุกท่าน นะครับแล้วก็พอทำเสร็จแล้วก็นำมา พูดคุยแบ่งปันกันนี่แหละนะครับเพื่อ พี่น้องท่านใดสนใจก็ลองทำ นะครับ แต่สุดท้ายนะครับผมฝากนิดนึงเลยนะครับเรื่องการทำมะพร้าวบอนไซ ไม่พ้นในเรื่องของการกรีดนะครับเปิดยอด นะครับทดก้านให้มันสั้นเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าจะ คิดว่าจะซื้อบอนไซมะพร้าวแล้วก็ไปเลี้ยงตั้งดูสวยๆแล้วให้มันอยู่เหมือนเดิมไม่มีทางนะครับ นะครับ ไม่มีทางว่าจะอยู่เหมือนเดิมเพราะว่ายอดใหม่ ออกมา เสมอเพราะนั้นสำคัญเลยคือต้องฝึกปีดเปิดยอดทดก้านทางให้ได้ ฝึกนะครับสุดท้ายก็คือการฝึกการลงมือทำ นะครับพี่น้องทุกท่าน เอาละวันนี้เรื่องราวแบ่งปันสำหรับ มะพร้าวบอนไซอุกฤษขอจบลงไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไป ขอบคุณและสวัสดีครับผม